รูปประพรหมก็คือไม่มีรูปอะครับ การเวลาห้วงเวลาของการเป็นพรหมลักษณะนั้นคือกินเวลายาวนานมากอะ นั่นหมายความว่าเวลาไม่มีความหมายกับความเป็นสภาวะนั้นถ้าจิตนิ่ง นิ่งพอที่จะเข้าไปอยู่ใน ผมใช้คำว่ารหัสของมิตินั้นละกันการเข้ารหัสของมิตินั้นน่ะเช่นมีคนเคยบอกว่าพระสมณโพธิธรรมหรือสมณพระตักมอเนี่ย นั่งสมาธิโดยหันหน้าเข้ากำแพง9 ปีผมไม่เชื่อนะ ผมไม่เชื่อเลยว่าท่านไม่ขยับไม่อะไรแต่ว่า ด้วยความด้อยทางสติปัญญาเราก็เลยไม่เชื่อแต่ถ้าจะทำได้ก็ได้คือถ้าจะหยุดการหรือชะลอหรือเคลื่อนไหวของเซลล์ในร่างกายเนี่ยด้วยสภาวะจิตที่มันอย่างที่เรารู้อย่างหนึ่งคือจิตที่มันทรงพลังเนี่ยมันอาจจะสามารถควบคุม เซลล์ต่างๆในร่างกายได้ ไม่ให้มันเคลื่อนคล้อยไปตามกาลเวลา อันนี้ก็จะเป็นคำอธิบายที่อย่างที่ผมบอกมันตื้นเขินมากเพราะเราไม่ได้มีความรู้ความเข้าใจว่ามิติของเวลามันสัมพันธ์กัน กับสิ่งต่างๆอย่างไรแต่แน่นอนนะผมคิดว่าถ้าเป็นมันมีมิติอื่นที่เวลามันทำอะไรไม่ได้อะ อย่างถ้าศาสนาพุทธก็จะพูดถึงเวลามันกลืนกินสรรพสิ่งหมายความว่า อย่างเงี้ย ผมนอนอยู่บนเตียง ที่บ้านผมคนที่คุยตอนนี้จะตีหนึ่งแล้วกับผมตอนที่เริ่มคุยตอน5 ทุ่มเนี่ย ผมแทบจะไม่ได้ขยับไปไหนแต่ผมก็เป็นคนละคน เพราะเวลามันกลืนกินผมไป เรื่อยๆเซลล์ในร่างกายผมถ้าวัดตอน5 ทุ่มกับตอนตีหนึ่งผมเสื่อมลงไป2 ชั่วโมง ถ้าวัดจุดที่ผมอยู่มันเหมือนว่าผมจะอยู่กับที่แต่ผมไม่ได้อยู่กับที่เพราะว่า โลกมันหมุนรอบตัวเองไปเรื่อยๆถ้าผมยังอยู่ที่เดิมนอนอยู่ที่เดิมอยู่ในบ้านหลังเดิมอีก7 ชั่วโมงผมก็จะได้เห็นแสงแดด ทั้งที่ผมอยู่ที่เดิมแต่ผมไม่ได้อยู่ที่เดิม นั่นหมายความเวลามันมีผลกับเราอยู่3อย่างเนาะ หนึ่งคือผลทางความรู้สึกที่โลกมันกำหนด กำกับไว้ ตามสัมพันธ์กับเรื่องของธรรมชาติที่มัน แปรผันไปเช่นโลกหมุนรอบตัวเองในกี่ชั่วโมงเราก็จะเห็น12 ชั่วโมงเราก็เห็นดวงอาทิตย์อีก12 ชั่วโมงเห็นดวงจันทร์เนี้ยอันนี้ที่หนึ่งอันที่สองเนี่ยผลต่อธาตุต่างๆในร่างกายที่มันจะสัมพันธ์กับจิตด้วยหรือเปล่าเช่นว่า ถ้าผมยังพูดอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ผมก็จะกลายเป็นพี่ปีเตอร์2คือผมจะต้องลงตอนตี 3ตี 4ซึ่งผมจะไม่ไหวแต่ตอนนี้จิตผมกำลังตื่นและมีสมาธิสูงมากเวลาไม่มีผลกับผมคือผมยังไม่เหนื่อยยังไม่รู้สึกว่ามันดึกทั้งที่มันดึกแล้วและปกติผมอาจจะต้องรีบนอนแล้วแต่พอผมทรงสมาธิผมรู้สึกว่าความรู้ผมกำลังไหลลื่นเมื่อมีคำถามดีๆแบบนี้ผมก็ดึงเอาความรู้เก่าๆที่ผมสั่งสมไว้มาสื่อสารออกไป เวลาไม่มีผลอะไรกับผมละและผู้ฟังที่เข้ามาฟังเรื่อยๆเนี่ยก็ อาจจะไม่รู้สึกว่าห้วงเวลาดังกล่าวตอนนี้ มันให้ผลกับเขาพูดง่ายๆคือ ต่อให้อากาศหนาวแต่ถ้าเราไม่หนาวอากาศหนาวก็ไม่มีผลกับเราต่อให้เวลามันเดินมันแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไป แต่ถ้าจิตเราไม่ได้ให้ความสำคัญกับมันเนี่ย เวลาก็ไม่มีความหมายกับเราแต่เวลายังมีอยู่ไหมก็มีอยู่ในความรู้สึกนึกคิดของเรา แล้วก็ความสัมพันธ์ในมิติที่3เนี่ย ผมคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นคำตอบก็คือ ถ้าเราเข้าไปถึงจุดที่ผมยกตัวอย่างพรหมรูปฟักเนี่ยจิตที่มันพ้นสภาวะที่เวลาจะให้ผลเนี่ย จนแต่มันก็ไม่ใช่ว่ามันไม่มีเวลาเพราะว่าแต่เวลามันจะนานเกินกว่าที่มนุษย์ จะเข้าใจได้ว่า ไอ้ที่ว่าเสียสงไขยแสนมหากัปของพระพุทธเจ้าที่สั่งสมมา มันยาวนานหนึ่งอสงไขยเท่ากับการที่มีภูเขาลูกหนึ่งที่มีความกว้าง16โยชน์สูง16โยชน์หรือเปล่าแล้วก็100 ปีเนี่ยมีเทวดาเอาผ้า ใยบัวมาลูบหนึ่งครั้ง ลูบจนกว่าภูเขาที่สูง16โยชน์
อืม
กว้าง16โยชน์เนี่ยจะราบเท่ากับพื้น
อืม
ซึ่งมันใช้เวลายาวนานขนาดไหนก็สุดจะจินตนาการมันอาจจะเท่ากับ 13,700 ล้านปีที่เกิดบิ๊กแบงอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาในความหมายแต่ละคนเนี่ย มันให้ผลไม่เหมือนกันเวลาในขณะที่เป็นปัจเจกคือขณะที่เรากำลังดูเวลาเฮ้ยจะตีหนึ่งแล้วผมหยุดดีกว่าเวลาในขณะที่สองขณะที่ปฏิบัติธรรม กำลังสื่อสารธรรมะ เวลาไม่มีความหมายกับเวลาที่มีความหมายจากการที่ เราเข้าไปสัมผัสในมิติที่มันกว้างใหญ่กว่าเวลาในโลกมนุษย์เนี่ย มันก็อาจจะให้ผลนะถ้าเราไปเป็นพรหมรูปฟักจริงๆเพราะครูบาอาจารย์บางท่านเตือนว่าอย่าเข้าฌาน โดยปราศจากปัญญาไม่งั้นถ้าเราติดไปอยู่ในพรหมรูปฟักหรือเราจะติดสุขที่เกิดจากสมาธิ จน ไปอยู่ในชั้นที่เป็นพรหมรูปฟักนานเกินกว่าจะกลับมาเป็นมนุษย์ได้อีก
อืม อืม
ครับผมอ่ะอันเนี้ยขอย้อนกลับมาตอนที่พี่ปีเตอร์บอกช่วงแรกพอดีผมฟังอยู่บอกว่าบอกพี่ปีเตอร์บอกว่านั่งเหมือนกับนั่งสมาธิหรืออะไรที่บอกว่าสัก1 ชั่วโมงแล้วมันเหมือนกับ9 ชั่วโมงอย่างเงี้ย
อืม
คือกลายเป็นว่าแต่ร่างกายมันก็ได้พักผ่อนเนี่ยพี่ไม่รู้สึกเหนื่อยอะไรกับมันอะไรเงี้ยผมก็
ใช่
มันเป็นลักษณะนี้หรือเปล่าอันนี้ผมพยายามใช้จินตนาการแล้วนะว่า
ไม่ก็คือเรามีขอบเขตนะของเวลาเนี่ยจริงๆมนุษย์มันเป็นคนสมมุติขึ้นมานะ24ชั่วโมง7วัน60วินาทีเป็น1นาทีอะไรแบบนี้เราจะติดอยู่ในกรอบของสมมุติเนี่ยซึ่งจริงๆพอเราพ้นภพชาตินี้ไปเนี่ย ไอ้24ชั่วโมง7วัน30วันเป็น1เดือน365วันเป็น1ปีมันไม่มีแล้วนะ อย่างที่บอก เวลาของยุง7วันถูกไหม คือเวลาของยุง7วันเนี่ยเราเป็นคนชี้และกำหนด แต่ยุงที่มันมีชีวิตอยู่7วันจริงๆแล้วมันคือ1ภพชาติของมันเนี่ย
นั่นแหละพี่
คือจริงๆจริงๆมันคือหนึ่งภพชาติเพราะฉะนั้นจะมาพูดเรื่องของไอ้มิติของเวลามันก็มีความเหลื่อมแต่ว่าเราก็จะติดอยู่ในกรอบของ สภาพที่เราต้องมาบัญญัติใช้คือขอบเขตของสมองเราก็ค่อนข้าง มันมีจำกัดในเรื่องของสมมุติบัญญัตินี่แหละที่มันไม่สามารถ คิดอะไรที่มันไปไกลกว่าจะสื่อสารกันได้ด้วยภาษาสมมุติอ่ะ
จริงๆเท่าที่
พี่ว่าไงครับ
มีมันก็สื่อสารได้เยอะแล้วล่ะครับแต่เพียงแต่ว่าสภาวะที่จะเกิดขึ้นของแต่ละคนนะครับถ้าเทียบกับความเข้าใจคือการตีความอ่ะมันจะเหมือนหรือต่างกันเช่นครับถ้าผมพูดคำว่าอวิชชาและผมพูดคำว่า
ใช่
dark energy เออผมว่ามันเหมือนกัน <laughs> คนที่เป็นพุทธจ๋าอาจจะไม่ชอบว่าเฮ้ยทำไมมาเปรียบเทียบอะไรแบบนี้แต่ผมอะรู้สึกเลยว่า
ใช่ใช่
สิ่งที่มันแรกกำเนิดของจักรวาลก่อนที่มีอะไรมันมี dark energy กับ dark matter คือสสารมืด กับพลังงานมืดซึ่งผมเข้าใจว่าอันเนี้ยคือสิ่งที่พระเจ้าอธิบายว่าอวิชชา
ใช่แต่เนี่ยคือถ้าลูกผมฟังคำเนี้ยเขาจะมี meaning ไปอีกแบบหนึ่งด้วยกรอบของสัญญา
ใช่ใช่ใช่
คือของเราก็จะมีกรอบสัญญาแม้แต่เวลา60นาทีของเรา3คนก็ไม่เท่ากันนะ
ใช่ถูกต้องครับเหมือนไอน์สไตน์บอกไงฮะถ้าเวลาที่เรามีความสุขเราจะผ่านไปเร็วทั้งที่เวลา60นาทีเหมือนกัน
สภาวะ นี่ก็มิติแล้วนะ
แต่เวลาที่เรามีความทุกข์อ่ะมันจะผ่านไปช้า
ใช่ เวลาเราป่วยมันก็เวลาก็จะเป็นอีกมิติหนึ่งเหมือนกันคือพอมันเหนือสภาวะของการเป็นตัวเลขที่มันมาตั้งกรอบมาตั้งกติกาแล้วเนี่ยพอมันฉีก สมมุติพวกนี้ออกไปเนี่ยคือ มันสื่อสารกันได้มากพอก็จริงในระดับภาษาของเราอะ แต่สิ่งที่เราพูดคุยอะมันไม่มีขอบเขตที่จะมาครอบเลยนะ คือคำว่ามิติคำว่าอรูปพรหมรูปพรหมเนี่ยก็คือ บางคนมันเหนือสภาวะจินตนาการของมนุษย์ ปุถุชนไปแล้วอะ
คืออย่างนี้ใช่ไหมพี่ จริงๆแล้วอ่ะสภาวะที่เขาเขียนให้เรารู้เนี่ยพี่ มันคือคำจำกัดความให้รู้กลางๆที่มันเหมือนเป็นมาตรฐานที่ เข้าใจกันทั้งโลกอะพี่หรืออ่ะอย่างวันอย่างที่พี่ปีเตอร์บอกก็คือว่า มันต้องกำหนดอะไรสักอย่างเพื่อให้ไม่งั้นมันก็จะสื่อสารกันไม่ได้สุดท้ายมันก็ย้อนกลับมาที่สมมุติบัญญัติ ใช่ไหม
ใช่ ใช่ แต่ที่บอกไงที่เรื่องของแสนมหากัป มันทะลุมิติของสมองเราไปแล้วอะสมองเรากรอบของสมองเรามันไม่สามารถ เอามาวิเคราะห์ได้เลยด้วยภูมิธรรมในระดับหรือว่าภูมิของ ปุถุชนน่ะ คือ
อ๋อครับครับ
มันยังติดกรอบอยู่หลายคนก็บอกเอ้ยสมาธิมันคือ ลูกแก้วหรือมันคือความว่างหรือมันคือสภาวะอย่างไรอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือเราก็สื่อสารกันในภาษาสมมุติ หรือแม้แต่คำว่าภวังค์ของผมเนี่ย3คนคนละภวังค์คนละเรื่องเลย เราจะบ้าไหมคะ <laughs> เราบ้ากันอยู่แล้วนะ
ที่มีคอมเมนต์หนึ่ง พูดว่าเคยดูหนังเรื่องลูซี่ไหมผมน่าจะเคยดูนะ
ลูซี่
ที่ว่าสามารถเข้าถึงศักยภาพแท้จริงของเขาของคนได้100%นะ อันเนี้ยผมเคยอ่านหนังสือคือผมเมื่อก่อนผมต้องอ่านหนังสือเยอะหลังๆผมใช้ฟังช่องแดงเอา
ใช่ อืม อืม
ผมใช้ฟังเพราะว่ามันง่ายดีแล้วก็ใช้ตาน้อยลงลูซี่เนี่ยผมจำได้ว่าเธอเนี่ยเหมือนกับถูกดึงศักยภาพออกมาซึ่งมนุษย์เนี่ยเราเข้าใจว่าในโครงสร้างของจิตเนี่ย
อืม
มันมีพลังแฝงที่อยู่ใต้ในจิตใต้สำนึกของเราเนี่ยประมาณ 93% ที่เรายังไม่ถูกดึงออกมาใช้
อืม
เราใช้ปัจจุบันแค่ 7% ซึ่งมันน้อยมากแต่เมื่อเราเข้าถึงศักยภาพแท้จริงของมันเนี่ย
อืม อืม
มันก็จะเหมือนกับปลดเปลื้อง
อืม
ข้อจำกัดของความเป็นมนุษย์แล้วก็ปลดปล่อยพลังงานปลดปล่อยศักยภาพ
อืม
อะไรออกมาได้เยอะมากนะครับ
อืม
ซึ่งก็อาจจะเกิดจากเทียบเคียงกับพระอริยบุคคลในแต่ละระดับก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ที่พูดถึงสมัยก่อนสามารถเหาะเหินเดินอากาศสามารถมีหูทิพตาทิพย์คือ สามารถที่จะเห็นบางเรื่องที่คนทั่วไปมองไม่เห็นได้ยินในสิ่งที่คนอื่นทั่วไปไม่ได้ยิน
อืม
แล้วก็ดักใจทายใจอ่านใจนะครับซึ่ง
อืม
ถ้าอย่าหาว่าโม้เนี่ยผมสามารถที่จะ อ่าน ความรู้สึกนึกคิดของคนที่คุยด้วยได้อยู่เหมือนกันนะ
อืม
เอาเป็นว่ามีอะไรจะแลกเปลี่ยนไหมครับเดี๋ยวอาจจะขออนุญาตไปนอนก่อน
ได้ได้
<laughs> ก่อนจะกลายเป็นพี่ปีเตอร์2ซึ่งพี่ปีเตอร์นี่โคตรเก่งเลยอยู่ดึกๆได้นะผมเนี่ยคืออยู่ดึกแล้วเดี้ยงเลยเพราะว่าพอสมองมันตื่นแล้วใช่ไหมฮะมัน
ไม่ อืม
จะทำให้มัน calm down แล้วก็หลับ แบบสงบสุขเนี่ยมันต้องฝึกใช้สมาธิอีกขั้นหนึ่งเลย
เราเก่งคนละมิติไงผมก็ไม่เก่งมิติ7 โมงเช้าเหมือนกันไงพี่อี้ก็ไปมิติ7 โมงเช้า
ใช่
คุณเอิร์ฟมีอะไรไหมเดี๋ยวจะได้ปล่อยพี่อี้
อ่าได้ครับพี่ไม่ติดอะไรแล้วพี่พอดีผมก็พอดีฟังพี่แล้วเลยมันเลยเริ่มเชื่อมโยงบางอย่างที่
อืม
คือพระพุทธองค์ท่านเข้าใจสิ่งที่ มันไปไกลกว่าเรามากแล้วท่านพ้นจากกรอบเราแต่ละคนมันมีกรอบอะไรบางอย่างอยู่ซึ่งมันก็คือการสะสมของแต่ละคนมานะครับ
ใช่
แต่ท่านเลยมีข้อธรรมอะไรมากมายเพราะว่า
อืม
คือถ้าพระพุทธองค์ถึงอยู่นะถึงวันนี้ผมเชื่อว่าก็คงจะช่วยให้เราบรรลุได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้มันเหมือนกับว่า เรามีพี่ก็สะสมแบบหนึ่งผมก็สะสมแบบหนึ่งแต่ปลายทางมันเป็นเดียวสิ่งเดียวกันที่พระพุทธองค์ท่านพยายามจะอธิบายให้เข้าถึงสภาวะนั้นจริงๆครับ
ใช่
ครับยังไงก็ขอบคุณพี่อีด้วยครับ
ใช่
วันนี้
ขอบคุณมากครับมีข้างล่างเขาบอกอยากถามบ้างผู้ชนะสามโลก
ขอบคุณนะครับน้องเอิร์ฟ โอเค
10 ทิศ8อะไรฮะ8เขียนไม่ออก8ภพหนึ่งก็ว่าไป
โอเคงั้นขอบคุณน้องเอิร์ฟนะ
ขอขึ้นถาม เชิญเชิญฮะสักสองสามท่านเชิญเลยครับ
นะผู้ชนะสามโลก10ทิศ8ทาง
แล้วก็คุณอะไรฮะใคร
ต้องยกมือนะยก ผู้ชนะ
เชิญเลยครับสองท่านแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะได้ กดใน
มาละ
ฮัลโหลฮัลโหลครับสวัสดีครับ
อ้าวเดี๋ยวก่อน
สวัสดีครับ
ใครร้องอยู่ข้างหลัง
สวัสดีครับได้ยินไหมครับ
สวัสดีครับเชิญเลยครับ
สวัสดีครับ ว่าเลย
อ๋อ เมื่อกี้ที่ผมนั่งฟังมาสักพักแล้วได้ยินที่พี่กับอ๋อสวัสดีพี่กับพี่ปีเตอร์ก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
พอดีพอได้ฟังที่พี่คุยกันตอนต้นต้นไม่ต้นอ่ะ แต่ก็นานแล้วเหมือนกันที่คุยกันเรื่องนิพพาน ที่ยังมีขันธ์ห้าอยู่
อืม
กับนิพพานที่ไม่มีขันธ์ห้าแล้ว
อืม
อันนี้ผมถามตามความเข้าใจผมก่อนนะความเข้าใจก็หมายความว่าอย่างที่พี่อี้คุยไว้ว่า นิพพานที่ยังมีขันธ์ห้าอยู่อย่างเช่นพระอรหันต์ที่บรรลุอรหันต์แล้ว แต่ว่ายังมีกายสังขารอยู่
อืม
ก็จะได้ภาวะนิพพานเหมือนแบบว่าเหมือนเป็นการถ้าภาษาวิทยาศาสตร์ตรงนี้ก็เป็นการพีก่อนนิพพาน หรือเปล่า
ไม่ใช่ครับก็นิพพานเหมือนกันครับ
เหมือนว่า คือเหมือนใช่ครับแปลว่า
ไม่ใช่พีครับพีแต่พีก็พีก็จะเป็นอนาคามี
ไม่ใช่ผิดถึงไปแล้ว อืมอ่า
เหรอครับ ผมเข้าใจว่านิพพานที่ยังมีขันธ์ห้าก็คือเหมือนว่าเข้าไปสู่สภาวะที่เป็นนิพพานแล้วเพียงแต่ว่ารอเวลาที่ขันธ์ดับลงก็ไปนิพพานได้ทันทีเลยอะไรเงี้ยเหมือนว่าคุ้นชิน
ไม่ใช่ครับอันนั้นก็เป็นเรื่องของร่างกายครับก็คือตาย แตกดับไปตามสภาวะแต่จิตนะครับเรานิพพานในที่นี้ผมเข้าใจว่าเป็นเรื่องของจิต ที่ยังดำรงอยู่แต่ว่า อย่างพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านก็สอุปาทิเสสะ คือนิพพานขณะที่ยังมีขันธ์ห้าอยู่ซึ่งอันเนี้ย ก็พูดแค่นี้ละกันก็คือมีสองอย่างคือ
อืม
ร่างกายแตกดับไปด้วยขณะที่นิพพานกับร่างกายยังคงรักษาขันธ์ไว้ได้ครับขณะที่นิพพาน
งงอะครับร่างกาย ที่มีนิพพาน มีร่างกายอยู่ด้วยแล้วก็ได้นิพพานด้วยมันเป็นยังไง
คือนิพพานของ
ก็เป็นที่ภาวะจิตนะครับนิพพานเป็นภาวะจิตครับ ที่ภาวะจิต
คุณ คุณชื่ออะไรนะคุณผู้ชนะ
ชื่อแว่นครับ
น้องคุณแว่นก็คือคิดว่านิพพานนี่คือขันธ์มันต้องดับไปแล้วถูกไหมไปสู่สภาวะของการไม่มีของการว่างสุญญะอะไรแบบนั้นใช่ไหม
อืม
ความคิดของเรา
ก็อย่างที่คุณอี้บอกว่านิพพานมันเหมือนกับมันเป็นมิติอีกมิติหนึ่งดีกว่า ไม่มีการลอยไปไม่มีการเดินทางไปแล้วก็ส่วนภาวะนิพพานที่
เข้าใจแต่อันเนี้ยเรา
มีขันธ์อยู่ก็เหมือนกับว่าเรายังอยู่ในโลกเนี้ยแต่เราเรียนรู้จิตเราไปถึงภาวะนั้นได้แล้วเพียงแต่ว่า พอสมมติว่าถ้าเป็นพระอรหันต์พระองค์นี้สำเร็จเป็นอรหันต์แล้ว พอท่านมรณะถึงเวลา ท่านละสังขารแล้วก็ท่านก็ไปได้โดยอัตโนมัติเพราะท่านไปถึงภาวะนี้ได้ก่อนแล้วท่านก็ไปได้เร็วเลยไปทันทีเลย อะไรเลยอย่างนี้หรือเปล่าหรือว่า
อืม
ยังไง เพราะว่านิพพานที่ละขันธ์ไปแล้วนี่เราเข้าใจก็คือไปในนิพไปภาวะนิพพานเลยเพียงแต่ว่านิพพานที่ยังมีขันธ์อยู่นี่ใช่อย่างที่ผมเข้าใจแบบนี้หรือเปล่าคือท่านเป็นบรรลุอรหันต์แล้วจึงได้รู้ภาวะนิพพานนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็คือกิเลสและอาสวะดับหมดแล้วแต่ยังมีขันธ์ห้า
เออก็เลยได้รู้ภาวะนิพพานนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ก็คือทุกอย่างก็ถ้าบอกว่าท่านนิพพานถ้าเราคุยในโหมดของนิพพานนั้นมีจริงถูกไหม
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นก่อนที่ท่านจะดับขันธ์ห้าเนี่ยแสดงว่าสภาวะนิพพานนะอยู่กับท่านแล้วถูกไหม
อืม
ก็คือสภาวะนิพพานเนี่ยมันอยู่ทั้งสองภพแล้วมันดักทั้งหน้าทั้งหลังระหว่างและกลาง
อืม
เพราะว่านิพพานมันต้องเกิดก่อนถูกไหม คือสภาวะของธาตุขันธ์เนี่ย ถึงนิพพานแล้ว แล้วถึงกับมรณภาพแล้วก็ใช้สภาวะนิพพานต่อแต่นิพพานมันไม่ได้มีสภาวะแล้วไงก็คือหลุดพ้นจากขันธ์ไปด้วยเลยทีเนี้ย ขันธมารก็หลุดไปด้วย อันนี้ไม่รู้ถูกหรือเปล่าพี่
อืม
ครับก็ประมาณนั้นนะครับ
ก็ต้อง
ก็เหมือนว่าคนจะได้รู้สภาวะนิพพานเนี่ยคือต้องสำเร็จอรหันต์ก่อนต้องได้เป็นอรหันต์ก็จะได้รู้ภาวะนิพพาน
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เพียงแต่ว่าคุณเป็นอรหันต์ในขณะที่
ยังมีร่างกายอยู่ครับ
นิพพาน มีร่างกายอยู่ไม่ใช่ว่าละสังขารเราไปนิพพานไปได้เป็นอรหันต์ตอนนั้น
ครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อโอเคครับ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ตะกี้มีคนเขาพูดว่าพี่ได้ดูเรื่องลูซี่หรือเปล่า
ขอบพระคุณครับ เชิญครับเชิญครับ
อืม
ในเรื่องลูซี่เนี่ยตอนจบอะนางเอกเขาได้พัฒนาศักยภาพสมองไปถึง100%
อืม
100%
แล้วในเรื่องก็เลยบอกว่าการที่ไปถึงในระดับ ศักยภาพของสมองได้ถึง100%แล้วเนี่ยมันไม่สามารถดำรงร่างกายอยู่ได้
อืมบังคับ หมอ
อืม
แล้วก็มีนักวิทยาศาสตร์ผมเคยอ่านเจอว่านักวิทยาศาสตร์หลายคนอะมาวิเคราะห์พระพุทธเจ้าเราเขาบอกว่าแต่พระพุทธเจ้าเราเนี่ยเป็นผู้ที่สามารถใช้ศักยภาพของสมองอะได้เกิน100%จึงสามารถดำรงศักยภาพอยู่ได้
อืม
แล้วก็มีความสามารถที่เหมือนลูซี่เหนือกว่าลูซี่ด้วยแล้วก็ยังคงกายสังขารไว้ได้
ก็เป็นแค่ ยังไม่ได้มันไม่ได้พิสูจน์ได้ไงมันเป็นแค่
คือ ผมว่าผมว่าเราตรงนั้นอาจจะโฟกัสคนละจุดอะอย่างที่ว่าคือลูซี่เนี่ยในหนังเนี่ย
อัน อืม
ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะถ้าผิดช่วยแย้งด้วยผมไม่ติดเรื่องพวกนี้เพราะผมจำไม่ได้หมดคือสามารถทำได้ถึงขนาดแปลงเปลี่ยนสภาพร่างกายคือบังคับเซลล์เช่นสีผมจากสีทองเป็นสีดำ
ใช่
ใบหน้าบังคับเซลล์ต่างๆได้หมดเลยควบคุมได้เหมือนกับเป็น นาโนเทคอันหนึ่งที่สามารถแปลงสภาพได้อย่างไม่มีขอบเขตนะครับ อืม
ก็คือจริงๆเขาย้อนไปเห็น
ถ้าอธิบายทาง
day one ของภพชาติอะไรไงที่กลับไปเป็นลิงใน ยุคหินสักอย่าง
เขาสามารถดึงเอา intuition ที่ผมบอก collective intuition แต่ว่าคำนี้เป็นคำที่ผมตั้งขึ้นมานะฮะ collective intuition แต่จริงๆที่มันมีอยู่ใน
intuition ย้อน อืม
จิตวิทยาก็คือ collective instinct เพราะนั้นเดี๋ยวเผื่อไปอ้างอิงจะได้พูดถูกว่า
อืม เพราะ instinct มันเป็น
ของใครพูดอะไร
สัญชาตญาณเฉยๆ
สัญชาตญาณครับใช่แต่ผม
อืม
อ๋อแล้ว
เรียกว่ามันเป็นปัญญาญาณที่สั่งสมอยู่ครับ
อืม อืม
ถ้าอย่างนี้มันก็อธิบายทางพุทธเราได้ใช่แบบว่าถ้าจะเป็นอย่างลูซี่ได้นี่ก็เหมือน เราก็ต้องฝึกฌาน
ไม่ลูซี่มันเป็นภาพยนตร์ไงมันเอามาอ้างอิงไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่ฮะผมเข้าใจความหมายพี่เขาคือ
อืม
อันเนี้ยถูกแล้วครับก็คือการดึงศักยภาพออกมาแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าคำว่าใช้พลังศักยภาพของสมอง 100% เนี่ยอย่างพุทธเจ้าเนี่ยท่านโฟกัสเฉพาะจุดที่ทำให้จิตท่านหลุดพ้นจากความทุกข์จากวัฏสงสารซึ่งผมเปรียบเทียบเองว่าวัฏสงสารในความหมายเนี้ยคือแรงดึงดูด หรือแรงโน้มถ่วงเข้าสู่ จุดศูนย์กลางแห่งตัวตนน่ะคือเมื่อไหร่ที่เรายังมีจุดศูนย์กลางของตัวตนแรงดึงดูดเนี่ยมันก็จะไม่หายไปแต่เมื่อไหร่ที่เราเข้าใจว่าตัวตนเราเป็นเพียงส่วนหนึ่งของจักรวาลเท่านั้นน่ะแรงดึงดูดเนี่ยมันก็ไม่มีผลกับเราคือไม่มีผลต่อการรับรู้ของเรา ครับ
อืม
แต่ว่าถ้าลูซี่เนี่ยผมไม่รู้ว่าสมองเขาพัฒนาไปในส่วนไหนเพราะสมองเราเนี่ยมันมี3ส่วนนะครับส่วนของ ผมจำไม่ได้หมดนะส่วนหน้าส่วนกลางแล้วก็ส่วนที่เป็นส่วนท้ายที่มันยังเป็นส่วนของสัญชาตญาณดิบจากสัตว์เลื้อยคลาน
Neocortex อืม
แล้วก็ส่วนที่มันใช้ลิมบิกก็คือส่วนที่ใช้อารมณ์แล้วก็
อืม
cortex neocortex อะไรพวกนี้ซึ่งมันเป็นส่วนพัฒนาใหม่
Neocortex อืม อืม
คือมันซับซ้อนมากครับซึ่งแม้กระทั่ง บางคนก็บอกว่าตัวที่มันเป็นแก่นแกนจริงๆที่ตัวตนมนุษย์เนี่ยคือ amygdala ซึ่งผมเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า มันเป็นยังไงคือ amygdala มันอยู่ในส่วนกลางที่มันจะพัฒนาต่อเมื่อเราอายุ 20 คือบรรลุนิติภาวะแต่ไอ้คำว่าพัฒนา 100% เนี่ยผมเข้าใจความหมายพี่นะคือถ้าศักยภาพเราไปถึงจุดนั้นได้จริงๆอ่ะ มันก็คงจะเกิดปรากฏการณ์หลายอย่างเช่นเราอาจจะหยุด ความแก่ความอะไรทางสรีระได้หรือเปล่าแต่ว่า
มันเหมือนที่พระพุทธเจ้าอธิบายไว้ครับว่าพอเราฝึกฌานได้แต่ละระดับเนี่ยมันก็จะสามารถทำได้เหมือนลูซี่หรือเปล่าเพราะฌานมันมีถึงระดับ8 9เนี่ย
ผมคิดว่าเป็นไปได้นะครับ
อากินสัญจายัญญายตนะ
เออ
ประมาณนั้นหรือเปล่า
ฮะ ผมคิดว่าเป็นไปได้นะครับแต่ว่าท่านจะโฟกัสอย่างที่ผมบอกท่านจะโฟกัสเรื่องของการให้จิตเป็นอิสระ จากแรงดึงดูดหรือความยึดถือในศูนย์กลางตัวตนของเราแต่ถ้าลูซี่นี่คือผมไม่แน่ใจว่าโฟกัสเรื่องอะไรครับ
อืม
มัน
เนาะประมาณนี้นะครับ
<laughs> อันนี้มันว่ากันไปตามอันนี้เป็นมโนของพวกเรากันเองนะ
ครับครับเข้าใจครับ
ใช่ฮะเป็นมโนของเราเองอย่าไปอ้างอิงที่ไหนเพราะว่าผม
หมายถึงเป็นเรื่องที่เราคุยกัน ใช่ใช่มันหาข้ออ้างอิงไม่ได้
ศึกษาพวกวิทยาศาสตร์ก็เลยมาเปรียบเทียบให้ฟัง
ใช่ใช่
ในความเห็นผมเป็นความเห็นผมล้วนๆนะครับ
ผมกำลังเทียบ
เข้าใจเข้าใจเดี๋ยวบางคนเข้าใจผิดแบบว่าเฮ้ยพี่คุยเรื่องอะไรกันวะอะไรแบบเนี้ยเอาลูซี่มาเปรียบกับพุทธเจ้าเลย
ผมกำลังเทียบที่พี่พูดกับ ใช่ผมกำลัง เทียบแบบว่าสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนแล้วเทียบกับเป็นวิทยาศาสตร์ปัจจุบันให้มันแบบเห็นภาพใกล้เคียงที่สุด
ใช่ใช่เหมือนกันเหมือนกันผมก็คิดอย่างนั้นแล้วผมเข้าใจคำถามพี่แล้วผมตอบว่าใช่สิ่งพระเจ้า
อืม อืม
อืม
พยายามใช้ศักยภาพเพราะว่าสิ่งที่ผมอธิบายเนี่ยคือพระเจ้าในฐานะเป็นมนุษย์ ไม่ใช่เป็นพระเจ้าเป็นมนุษย์คนหนึ่งซึ่งสามารถเข้าถึง
อืม ใช่
ศักยภาพสูงสุดจากการปฏิบัติตามที่ท่านค้นพบอะครับ
อืม
อืม
ไม่แต่แบบภาพยนตร์นี่คือมันสามารถกลายเป็นของเหลวไปเป็นอะไรขนาดนั้นเลยไงมันก็
อันนั้นน่ะก็เลยเป็นสิ่งหนึ่งที่ในอนาคตอาจจะเป็นไปได้ก็ได้เราเป็นที่ว่างไว้
ก็พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่าเมื่อได้ฌานสี่ขึ้นไปก็สามารถแสดงอภินิหารต่างๆได้มากมายตามระดับขั้นฌานขึ้นไปใช่ไหมครับตั้งแต่ ฌานขั้นสี่ขึ้นไป
ครับก็ประมาณนั้นครับ
ใช่ไหมครับ
อืม
อืม
ครับเดี๋ยวเชิญท่านอื่นๆลองแลกเปลี่ยนที่จะอยู่ก่อนก็ได้นะ
เห็ นภาพชัดเจนขอบคุณมากครับไม่เป็นไรครับ
ครับครับ
ขอบคุณครับ
ได้ ไขข้องข้อนิพพานแล้ว <laughs> ขอบคุณครับ
ครับ
อ่ะคนสุดท้ายนะ
นั่นแหละแต่คื อหลักคิดของผมเนี่ยพุทธเจ้าเป็นมนุษย์นะครับ
ใช่
ที่เข้าถึง รหัส ของธรรมชาติและจักรวาลบางอย่างนะครับ ขออธิบายง่ายๆอย่างนี้แล้วกันเชิญท่านอื่นเลยครับเห็นมีสองท่านที่จะขึ้นมาคุย
เอองั้นเดี๋ยวพี่แว่นลงก่อนนะ
บ้านพี่นี่น่าจะเป็นพื้นที่ของ
หน้าโรงพยาบาลหรือเปล่า
<laughs> พอไม่พอขึ้นมาก็มีเสียง สุภาพสตรีร้องตามพอจะลงก็มีเสียงรถหวอ
อยู่โรงพยาบาลหรือเปล่า
พี่กำลังใช้ศักยภาพ ของสมองในการสร้างจินตภาพบางอย่างผ่านคลื่นสมองของพี่ให้กับพวกเราได้สัมผัส
อ่ะอีก